พี่น้องมาเด้อกินปิ้งไก่เด้อจ้า ขายคือเก่าส้มตำก็ได้พี่น้อง หยุดไปสองมื้อ ฝนตกฟ้าฮ้องไปธุระ กลับมาขายคือเก่าเด้อจ้านี่ มาเด้อมาเด้อออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วก็สิมากินก็มากินเด้อมาซื้อเด้อ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า ร้านร้านเก่านั่นล่ะพี่น้อง น้องอีทเจ้าเก่านั่นล่ะกับคุณยายศรีนั่นน่ะเก้าจ้อยๆอยู่นี่จำกันได้อยู่บ่พี่น้อง ตำบักหุ่งเด้อจ้า แต่ว่าบักหุ่งอยู่ในตู้พุ่นล่ะบ่เอามาโชว์ซื่อๆนี่มันร้อนแดดแฮง ตัดอันแม่ค้าตากแดดก็หน้าแหมเบิดแล้วพี่น้อง แต่อีตนซาดเนาะ แหมก็เฮ็ดจั่งใดเนาะอยากได้เงินเขาเจ้ามีฮอดย่างไก่เด้อจ้าพี่น้อง ย่างปีกไก่เด้อจ้าตับไก่ย่างปีกไก่ก้นไก่มีเบิดค่ะ มีเบิดซุอย่างพี่น้องป้องปาย มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าปูปลาร้าเด้อจ้าตำบักหุ่ง ปูปลาร้า มามากินนำกันนี่มาแวะซิมแม่นี่แน่เจ้าสิลืมคักหลายลืมเจ้าเก่าเนี่ย มาจ้ามามามา จ้า ลาบก้อยซอยใส่ใส่บีที่ที่เก่าจ้ะจ้า น้องอีทคนเก่านี่ล่ะเป็นคนนั่นตำก็ได้บักหุ่งนั่นอันว่าแว่ๆนี่ก็คุณยายศรีค่ะมาเด้อจ้ามาเด้อจ้าออกพรรษาลาพระเจ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อเท่านั้นกันเด้อจ้า หิวข้าวแห้งสิตำบักหุ่งกินจักคำก่อนพี่น้องเท่านั้นเด้อจ้า